สวัสดีครับอยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม และ ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมเดี๋ยวไปเล่น ห้าสี่สาม กันก่อนนะครับภารกิจที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับเอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์ตกดินเจอกับ tier สี่นะครับ pyroblaze นะครับผมอ้าวเอาแล้วครับผมเอาแล้วเจอกับสกินระเบิดนะเราจะต้องเจอกับ wave ของซอสบาทมากมายนะครับแล้วก็เรา control unit ได้ทุกรูปแบบนะครับผมถ้าเขาใช้เป็น pyroblaze มาเราก็จะไม่เล่น pyroblaze นะครับเราก็จะไปเล่นอย่างอื่นสายฟ้าเออไม่ได้เล่นมานานแล้วครับสายฟ้าแล้วกันนะครับผมธนูสายฟ้ายักษ์สายฟ้าคนเก็บแร่นิดหน่อยโอเคครับผมเอาชีวิตรอดใช่ไหมมาถึงซอสวาดก่อนครับผมเพื่อที่เราจะได้เอาเขาไปจุกนั่นเองเนาะคนเก็บแร่ก็เก็บแร่ไปเอาแล้วเราเอาเป็นซอสวาดมาทำไมเราไม่อัพให้ซอสวาดวิ่งเร็วครับไปอัพมาเป็นนักธนูทำไมบางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองนะทำอะไรไปก็ไม่ค่อยคิดนะครับผมเฮ้ยโอ้โหเขามาละพี่เขามาละขอหวดหนึ่งที่ก่อน โดน damage ไหมโอ้โหอย่าให้เขาตายเด็ดขาดถ้าให้เขาตายเขาไปตายที่อื่นครับอย่าให้เขามาตายอยู่ใกล้ๆตัวเราไม่อย่างนั้นแล้วเราจะโดน damage ตึงๆนี่แหละภารกิจเอาชีวิตรอดของจริงนะครับผม จุกนิดนึงจุกนิดนึงเดี๋ยวเขาหาว่าเราดูถูกเขาจุกแล้วยังไงต่อครับเขามาเป็น wave ของซอสวาดใช่ไหม ถ้าเราเล่นเป็นนักธนูล้วนล่ะเออมันก็น่าสนใจและน่าลองนะครับมาแล้วครับผมนักธนูของเรา ป้าเขาให้ อีกหนึ่งป้าครับผม ระเบิดหายกันไปซะไอ้ระเบิดพวกนี้นะครับมันไม่โดนพวกเดียวกันนะก็คงจะคาดหวังให้ระเบิดของพวกเขาทำร้ายกันเองไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะ one hit kill ได้ไหมเดี๋ยวดูนะ ป้าหายโอเค one hit kill ได้นี่นา อืม one hit kill ครับผมตัวเราเองถ้าเกิดอยู่ใกล้จนเกินไปก็รับ damage เหมือนกันและก็แน่นอนว่า one hit kill one hit kill แต่เป็นฝั่งเราโดน one hit kill นะคือภารกิจนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำตัวเองนะครับเราก็อาจจะได้ชัยชนะได้โดยง่าย one hit kill ป้าไม่ one hit kill เว้ยคราวนี้ไม่ค่อยจะ one hit kill แล้วครับผม คือต้องทำให้ damage มันสะท้อนใช่ไหม ไม่ใช่ damage สะท้อนมันต้องทำให้ damage กระจายก่อนนะครับผม อืมด้วยการนำตัวที่มี stack แบบนี้ไปนะมี stack แบบนี้ไปเนี่ย damage แรกนะครับจะเป็นการ chain lightning นั่นเองพอ chain lightning เสร็จปั๊บทุกคนเนี่ยในกลุ่มนั้นจะเหมือนว่าโดน damage แล้วแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะ one hit kill ได้นะครับมันบังคับให้เราต้องยิงธนูสองครั้งนั่นเองถ้าครั้งแรก chain damage ได้เยอะฝั่งศัตรูแต่ละตัวโดน damage ไปแล้วหนึ่งรอบเราจะ one hit kill ได้ในรอบที่สองรอเขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะมากันให้ครบๆแล้วยิง อืมนั่นแหละ chain แบบนั้นแหละถูกต้องแล้วก็ one hit kill ทีละตัวทีละตัวครับ นั่นแหละตัวที่เลือดเหลือ อ่าไม่เต็มอ่ะเออพวกที่เลือดไม่เต็มอ่ะนั่นแหละ แวบหายครับผมเนี่ยมันอันตรายตรงนี้นะไอ้สกินระเบิดเนี่ยนะครับแต่ว่ากลยุทธ์การ chain lightning หนึ่งรอบก่อนแล้วค่อยโจมตีของเราเนี่ยได้ผลนะครับ เพราะดอกที่สองก็จะตายกันแน่นอนแบบนี้เนาะเออเนี่ย แบบนี้โอเคครับ อืมถ้าไม่เข้าหัวก็ไม่ตายอ่ะถอยกลับกันไปก่อนนะเนี่ยแล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย อืมได้ไม่ได้ก็ต้องสู้แล้วล่ะครับคาสเซิลอาชิดอนของเราน่าจะน่าจะไม่ไหวเอาตัวจริงๆออกมาดีกว่าครับ เออ นั่นแหละ อู้ ป้อมเกือบแตกเหมือนกันนะ ใช้เวลา ห้า นาทีพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอเค ห้า สี่ สาม ผ่านต่อไป ห้า สี่ สี่ ภารกิจที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ไม่มี miner ไม่มีเหมืองทอง ไม่มี castle archer เริ่มต้นด้วยตังค์ ห้าพัน เจอกับ Elite Woodland Archidon control unit ได้ทุกรูปแบบ สกินไฟเลยครับ แล้วก็เอาเป็นนี่ครับ block damage ครับ อืม อัพได้แค่นี้เหรอ โอเค แค่นี้ก็แค่นี้ มีตังค์ห้าพันใช่ไหม barricade กั้นกลางนะครับ โอเคไปเลยครับผม Spearton นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น Elite Archidon ใช่ไหม เราต้องมี Spearton กี่คน เอ้า มาคนเดียวเหรอ อืม ไม่ได้มาคนเดียวละ คือเราต้องใช้ Spearton block damage โอ้โห ฝั่งเขายิงยับเลยครับ เป็น Elite มากันทั้งกลุ่มทั้งแก๊งเลยนะ พยายามยิงต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดโดนหัวก็น่าจะตายกันบ้าง แต่ก็ไม่โดนไง ถ้าถ้าเป็นธนูสายฟ้ามานี่ก็น่าจะสนุกนะ เราต้องกลับบ้านแล้วล่ะถอยก่อน มาดูกันว่าเราจะสามารถสะท้อน damage ใส่เขาได้หรือไม่ โอ้โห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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยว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 ออกมาลุยสิ โอ้โห อือหือเอาป้อมรับศึกด่วนๆครับ แล้วก็เอาซอฟต์วาร์ดมาด้วย นั่นแหละอยู่หลังป้อมไว้เฮ้ยครับผม เดี๋ยวเราจุกแล้วกันนะ ซึ่งวิธีนี้นี่ก็จะสามารถทำให้เราตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับ เอาป้อมรับศึกครับผม ฝั่งเขาไม่น่ามีใครแล้วนะ เออ มันก็หมดแล้วนะครับ ป้อมเราอย่าแตกแล้วกัน เลือดป้อมเหลือนิดหน่อย อ่า แล้วเขาจะมีกำลังเสริมไหมเอ่ย ถ้ามีเราก็เราก็ร้องเหมือนกันนะ มีครับผม มาแล้วครับ เราควรไปอยู่ติดตัว นักนูเขาให้ได้นะครับ Elite ก็ Elite เถอะ โดนแบบนี้เข้าไปก็ดับดิ้นเหมือนกัน โอเค ติดตัวได้ละ เราก็หวดเลยครับ จริงๆจะไม่หวดก็ได้นะ เพราะดูจากลักษณะแล้วเนี่ย อาชิดอนเราก็น่าจะตีบ้านแตกได้โดยง่ายนะครับ โอเค ภารกิจสัปดาห์นี้ก็ถือว่าไม่ยากแต่หวาดเสียวหน่อยนึง ตรงที่ว่าป้อมเราเกือบแตกเหมือนกันนะ สี่นาที สาม วินาที โอเคครับผม what if what if ระเบิด vs สกินระเบิดจะเกิดอะไรขึ้นครับ อัพกันเข้าไป โอเค ฝั่งเราก็จะวิ่งเข้าไปหาเขาทันทีเลยนะครับ มันระเบิด vs ระเบิดอ่ะใช่ไหมล่ะ เขาจะตีเรา โชว์เราตีเขา แปะเข้าไปแบบนี้ เออหวานระเบิด vs ระเบิดใช่ปะเราก็ล่อลวงเขาไว้ อ้ายคนหล่อลวงครับผม <laughs> อ้ายคนหล่อลวง เราก็หลอกลวงไอ้ตัวนี้ไว้ และเราก็จะฆ่าตัวเองให้ตาย คือเราต้องตายครับ ไม่ใช่ทำให้เขาตายประมาณว่าแบบนี้ ปากหาย หายหมดเลย <laughs> อ้ายคนหล่อลวง คือเราอย่าฆ่าเขา เออ ถ้าเราฆ่าเขาเนี่ย เราตายคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเขาฆ่าเราเนี่ย เขาจะตายเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ มาเร็วสิเพื่อน พวกนายต้องรีบมาหน่อยนะ เรานี่กระสันอยากจะระเบิดซะเหลือเกิน วอร์มรอเลย ตอนนี้วอร์ม วอร์มร่างกายรอ มาแล้วครับผม หวดไปก่อนหนึ่งที เออ นั่นแหละสะใจตายกันหมด ใครตุยก่อนคนนั้นชนะเนาะ ถ้าเราไม่ตีเขาละเออ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเราไม่ตีเขาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็อยู่อย่างนี้ อ๋อ โอเค ระเบิดมันก็จะเบาลงเล็กน้อยนะครับ มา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 เพื่อนมานี่นี่หันหลังให้ตีเลยเนี่ย เชิญเชิญเชิญนั่นแหละครับผม เอาอีก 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 เชิญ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 ตีตามสบาย เอาเลย เอาเลย ปาก โอเคนั่นแหละครับผมถ้าเกิดเขามาอยู่ใกล้หน้าบ้านเราปุ๊บเราก็ตายเหมือนกันอย่าให้เขาใกล้เข้าใกล้บ้านเราแล้วก็อย่าไปตีเขาเขาต้องตีเราเงื่อนไขเยอะเหลือเกินนะ เยอะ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  wave สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ป้าขายโอเครัศมีระเบิดของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสี่ unit นะถ้าจำไม่ผิดนะครับใช่ไหมใช่อยู่ที่ประมาณสี่ unit มามาหาเรานี่มาหาเราเชิญเชิญเชิญตีตามสบาย บึ้มหายไปอ่ะระเบิดกันให้ยับโอเคนั่นแหละครับผมสะใจกันไป ตุยตุยกันไปเรามีเยอะครับผมไม่ต้องกลัวเราชนะเขาอยู่แล้วล่ะแต่หายไปเยอะเหมือนกันนะจากสี่สิบกว่าตัวเหลือยี่สิบสองตัว <laughs> โอเคครับผมแล้วนี่คือ what if ระเบิด vs ระเบิดนะชนะใน สี่นาทีห้าสิบสามวินะครับโอเคครับผม what if เหมือนกันแต่ว่าคราวนี้เป็นสกินสายฟ้าบ้างเราจะไม่บล็อกดามง damage อะไรทั้งนั้นมาลุยเลยครับมันก็จะเป็น vs battle เนาะธนูสายฟ้า vs Elite Archidon สกิน Woodland นะครับซึ่งการที่เราจะยิงไปโดนเขาเนี่ยมันง่ายมากนะถ้ามันสูงไปก็ถอยหลังนิดนึงนะครับแล้วการยิงโดนแต่ละครั้งมันมีสายฟ้าฟาดเปรี้ยงฟาดเปรี้ยงโอเคเดี๋ยวก็ตาย ยิงมุมเดิมรัศมีเดิมครับ ไม่ต้องเข้าหัวก็ได้เข้าตัวก็ตึงมุมนี้ชืบโอ้อันนั้นคือเข้าหัวมันอาจจะไม่โดนตัวเดิมก็ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงสองดอกก็น่าจะตาย ชืบปากนั่นแหละคือเขาก็ตายไปกี่ตัวแล้ววะเขาตายไปสองตัวสาม สามตัวแล้วมั้ง สามตัวแล้วครับผมคือถ้าเกิดเขาสร้างด้วยเงินสามร้อยมันจะได้ประมาณกี่ตัวจะได้ประมาณสิบหกตัวเท่าเราอะนะครับแต่ตอนนี้เขาตายไปสามตัวเพราะฉะนั้น limit เขาจะเหลือแค่สิบตัวคือป้อมจะแตกก่อนหรือว่า unit ฝั่งเขาจะตายหมดก่อนมาดูกันนะครับอันนี้ what if what if ฝั่งเขาธนูเบาบางลงเรื่อยๆนะ คือถ้าเกิดเราสามารถเล็งเข้าหัวเขาได้เนี่ยมันก็จะง่ายนะครับโอ้โหมุมนี้ขนมกรุบ ขยับขึ้นขยับลงอยู่แถวนี้แหละครับมี barricade ชั้นกลางมันโกงนะครับเราอะโกงเขาไม่โกงเราหรอกเฮ้ยกลายเป็นว่าฝั่งเขาหมดก่อนที่ป้อมจะแตกเหรอ หายโอเคฝั่งนู้นหมดก่อนนะครับหมดก่อนที่ป้อมจะแตกนะแล้วก็กำลังเสริมของเขาก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นพวกมันจะมีซอสหวานมาสามคนแล้วก็ธนูธนูน่าจะสองคนมั้งซึ่งก็ไม่น่าใช่เรื่องใหญ่สำหรับเราเลยคือเราจะสามารถชนะแบบ no damage เหรอเนี่ยเดี๋ยวพอเขากำลังเสริมออกมาเดี๋ยวเรากลับเข้าบ้านก่อนนะครับอ่าโอเคมาละ เราต้องการที่จะยิงให้อยู่นอกระยะเขานะ ชึบแบบนี้เข้าหัวเข้าหางกันไปถอย ชึบปากหายโอเคครับผมส่วนไอ้สองตัวนี้ก็โดนเรายิงไปแล้วกันนะป้อมเราอาจจะมีดาวโดน damage บ้างนะครับแต่ว่าตัว unit ของเรานี้คือ no damage เฮ้ย no damage unit เราไม่ตายเลยนะสร้างได้เต็มๆนะครับโอเคใช้ได้นะถ้าพูดถึงก็ไม่เลวยิงคนเดียวก็ได้เนี่ยเราคนเดียวตั้งหกสิบ damage นะฟ้าผ่านะครับเพื่อนเรามีสิบกว่าตัวเองยิงไม่สู้เราไม่ได้เลยนะยิงทีละสี่นะโอเคครับผมชนะภายในสี่นาทีหนึ่งวิและนี่คือภารกิจในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ใช้ได้ไม่เลวสนุกดีนะครับแล้วผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ